สวัสดีครับจากนัดนะครับวันนี้นะครับผมมีรถสวยๆนะครับมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นรถเกี่ยวแต่งสเปคเกียวดันปูปากคอเลตนะครับ ตะแกรงซิ่งท้ายซิ่งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยใครที่ชอบซิ่งๆมาคันนี้เลยนะครับพร้อมเกี่ยวพร้อมดันได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับใครมีเงินสดมาจับมาจองได้เลยครับราคาเพียง 659,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ผมต้องขออนุญาต FC ที่มาจองไว้ด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับมาจองกับเราไว้เกินกำหนดระยะเวลานะครับเลยเราเลยขออนุญาตนะครับเอามารีวิวนะครับแนะนำให้กับลูกค้า FC ท่านใดที่มีเงินสดพร้อมอยากได้รถเกี่ยวคันนี้ไปไว้ใช้งานนะครับก็สามารถมาจับมาจองได้หรือว่า FC คนก่อนที่จองไว้นะครับเงินออกเงินอนุมัติคันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อเอาคันเดิมได้นะครับอันนี้นะครับใครสนใจนะครับมาดูก่อนครับมาดูก่อนนะครับกวักได้เป็น ราวซิ่งครับราวซิ่งกวักซิ่งเรียบร้อยนะครับเกียวดันปูปากเลดนะครับ คอสปริงนะครับคอสปริงใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็น 70 G พัทนะครับคาบินนะครับตู้แอร์นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 63 แท็กสวยสองข้างครับ เกียร์นะครับเกียร์ปั๊มไม่เคยแกะนะครับมาดูนะครับในตู้นะครับ คอทางเข้าเป็นสแตนเลสนะครับราวนะครับเป็นราวซิ่งนะครับตะแกรงซิ่งเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือที่ตู้นวดนะครับเป็นสแตนเลสแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่สแตนเลสนะครับส่วนท้ายนะครับเราจัดเป็นท้ายซิ่งให้แบบสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับน้องก้าวขึ้นรถเลยครับใครสนใจนะครับรถคันนี้นะครับชั่วโมงงานเพียง 2,600 ชั่วโมงงานเท่านั้นนะครับ 2,600 ชั่วโมงงานเท่านั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผม run test ทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆนะครับให้กับ FC ได้ชมกันใครสนใจนะครับ 659,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสามารถสั่งจองได้เลยไม่ต้องรอนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับติดสติกเกอร์ช้างศึก Edition แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผม run ระบบนะครับให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับสนใจสามารถมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีติดต่อที่091ครับ8611191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่063 313 0447นิ่มมากๆครับ ตอนนี้กำลัง run ครับ นี่ครับท่อส่งข้าวปกติครับ ไป รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมเลยนะครับแล้วทีนี้คันนี้แต่งเต็มด้วยนะครับลูกค้ามาจองไว้ประมาณ1 เดือนแล้วครับ ทำเงื่อนไขธกสนะครับ ยังไม่อนุมัตินะครับพอดีเกินจากกำหนดระยะเวลานะครับลูกค้าสามารถมาสั่งจองได้นะครับอยากออกธกสได้แต่ว่าต้องไม่เกิน1 เดือนนะครับถ้าเกิน1 เดือนเราดึงรถกลับมารีวิวขายใหม่เพราะว่าถ้ามันออกจากหน้าเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขายเลยนะครับเราก็ต้องหาคนที่ ทุนทรัพย์พร้อมนะครับที่จะเอาไปลุยไปดันเนี่ยมาจับมาจองนะครับ 659,000 ครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้นะครับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 G Plus นะครับตู้แอร์ cabin นะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 0918611191 ครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้นะครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 Cabin ตู้แอร์ปี 63 2,600 ชั่วโมงนะครับสเปคนะครับมาไล่ก่อนนะครับกวักดาวซิ่งนะครับของค่ายบัญชาครับแต่งเต็มจากค่ายบัญชารถเกี่ยวนะครับเมืองเสลภูมินะครับ เกียวดันนะครับคอสปริงตู้เบานะครับท้ายซิ่งนะครับตะแกรงซิ่งนะครับราวซิ่งให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจอยากได้ตู้แอร์เย็นๆไว้ใช้งาน 659,000 บาทครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ